มามามาไปบ่ ไปพ่อแม่บ่ ฮะ อุ้มจะไปพ่อแม่ติ พี่ซาเล้งเร็ว ไปเลย <laughs>
เฮ้ยจะมานั่งสิ
ไป
ลูกชายครับ
อ่ะ
เอา
เอา เอาถอนเสียบ่ได้เด้อ ไปนำบ่ล่ะ
เอามา
มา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  มาเร็ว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 
ดูแล้วพี่
นี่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  อุ้มอุ้ม อุ้ม
เออ
นี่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  เอานี่ มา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 
มา
นี่เอาบ่นี่เอาบ่ เอ้ยมามาเอ้ย ทำตัวเนาะนี่เอาบ่ เขามีแนวกินเด้อ ไม่ใครมีแนวกินได้ <laughs> ยันบ่ทัน
มา
ไปเลย เอ้ยเอา
จริง
ไปเลยไปไป เราจะไปเล่นน้ำกันนะคะ เด็ก มีรถเพิ่นบ่ <laughs> มีรถเพิ่นบ่ ไปแล้วปันหูทางเลยพี่น้องไปแล้วคุณ มามามา
พี่
นี่นี่นี่เร็ว นี่โค้งนี้โค้งนี้เร็วเร็วโค้งนี้ อุ้ม
มาพี่
อุ้มอุ้มโค้งนี้
มาพี่มาพี่
อุ้มอุ้ม
มามามา
เขาโค้งเด้อ <laughs> ฮะเขาโค้งได้บ่นี่ ฮะอีหล่าเขาโค้งได้บ่ <laughs> มามาเข้ามาพี่
ลงน้ำนั้นมาพี่
พี่มาเด้อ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 เออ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  เออเออเออเอาเอา เก่งแท้ ย่างมาเองเลย เดี๋ยวเราก็ไปรอนะคะ รอเพื่อนๆก่อน อ่าฮะ อ่ะ เพอเวอร์ เพอเวอร์ เพอเวอร์
เออ
เล่นออกก่อนรถแล้ว
เอาไปใส่ มาเพ่ บ่แม่นแนวเล่น มา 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 อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป เฮ้ย ถอย ถอย
จ้ะ เออ มา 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 เต็มถนนเลย รถมันไปบ่ได้ เดี๋ยว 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 เป็นหยังบ่ให้ไป ผ่านด่านบ่ได้ ไป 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 ย่างก่อนเลย ย่างก่อน เต็มถนนเลย ถนนนี้อุ้มจอง เร็ว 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 เธอเลอ เธอเลอ เธอเลอไปแล้วคุณ อย่าว่าเล่นลงไปหาสร้างคนเด้อนั่นนะ หูทางเลี้ยวบ่ล่ะ หูทางเลี้ยวบ่ คือแล่นไวแท้ฮะ สิพากันเข้าป่าไปพุ่นนะ เออ งัวนำทางเด้อนั่น งัวเด้อนั่น ย่านบ่ ย่านบ่อีหล่า ย่านงัวบ่ หืม ย่านงัวบ่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เลี้ยว เลี้ยว นำทางดำ
อย่าตรง อย่าตรง เลี้ยว เลี้ยว เข้าโค้ง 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 อุ้ม
มาเพ่ มาเพ่ เออ เพ่ เพ่ เพ่
เออ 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 มาเด้อ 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 เด้อ มาเด้อ มาเด้อ เด้อ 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 เอ้ย ถ่ายอยู่ฮ่มไม้พุ่น บ่เขาพันมาเลย เออ เห็นงัวบ่นั่น เห็นงัวบ่นั่น หางสีแล้ว งัวเด้อนั่น งัว อีหล่าย่านบ่ ฮะ ย่านบ่ ย่านงัวบ่นี่ ผู้หญ้าวางผุนก็สิกินดี โอ้ยันอันนั้น
มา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 เอาสิมา
อหย่างบ่แม่นหมา <laughs> อุ้มว่า อีพ่อคือเอิ้นจังซั่นสิวะ <laughs> ฮะ อุ้มว่าอีพ่อคือเอิ้นจังซั่น โอ้ยไงง่องไปแล้วพุ่น
เอาเอา เอา เอา
จอดไว้นี่นะ เบรกอยู่บ่บ่เบรกอยู่
เอา
ไปแล้วพุ่นนะ สิไปแล้ว โอ้ยแล้วหัวกุดเด้อนั่นเจ้าแล้วหัวกุดเด้อนั่นหมุนติ้วๆเลยพุ่นมาแล้วพุ่น ลมแรงมาแล้วพี่น้องพุ่น ไปตะยานแห้งเด้อนั่นลมมันเคินพายุทอร์นาโดมาแล้วมาแล้ว <laughs> อุ้ม ย่านบ่ย่านบ่ เออ ลมหมุนได้นั่นมาแล้วพุ่น เอ้ยเจ้า ต้นไม้ก็ไว้เอ็นหมด พายุหมุน หายแล้ว เริ่มจางแล้วนี่ เออตาย่านแต่พี่น้องเบิ่ง นี่แหละเนาะอันเป็นพายุนี่ เขาบ้านเขาเฮียนเขานี่ ถล่ม หายหมดละ รอก่อนนะคะ รอหมู่เขาก่อน พายุทอร์นาโดไปและพุ่นพี่น้อง หมุนติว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 ไปและพุ่น กินบ่นี่หญ้านี่ หญ้างาม หาหม่องบ่ทันใด บ่แม่นหม่องนี้มีแต่บ้านในเปียบ่มากิน <laughs> เห็นมาเรื่อยอยู่ แห่งดีไปตากินตาเล่มดี พายุฤดูแล้งเนี่ย ลมหัวกุดบ้านเฮาเอิ้นลมหัวกุด หมุนติวติว ว้าห่มนี่ก็เย็น ขาดเมิด รอเพื่อนๆนะคะ รอก่อน อู้ ผุ่นหญ้างามมึงเล็มนะ แห้งแห้งจังซี่ล่ะกินดีเนาะ พุ้น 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 ทั้งพุ้นปิวว่อนๆเลย เออ เป็นตาย้านเนาะ หมุนมาตั้งไกล อู้ ผุ่นในถนน หมุนติ้วๆเลย ลมหัวกุด แถวบ้านเพิ่นเอิ้นลมหัวกุด ลมแรง
ลมบ้าหมู
หือ เอ้า ลมบ้าหมูก็ลมซักตัวเนาะ อันนี้ลมหัวกุด แล้วจะมาลมบ้าหมูอยู่เพิ่นอยู่ ฮะ โอ้ย อู้ เบิ่ง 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 กินคำบักใหญ่เลย แซ่บเลยล่ะ บ่ มันแห้งดีนำ บ่ อันว่าหันมันออกเขียวๆในจักหน่อยเนาะ บัดนี้เขาเซาเปิดน้ำใส่แห้งดีขนาดแท้เนี่ย กินเล็มดี ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ